สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้ขู่สุคนนะครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับช่องเด่นชัยพาม่วนนะครับมื้อนี้กับบรรยากาศฝนตกรินยามแรงๆฝนแล้ว <laughs> ยามแรงๆฝนแล้ว นะครับพบพ้อกันคือเก่าเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับกับช่องเด่นชัยพาม่วนพี่น้องฟังแล้วเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ วันนี้พี่น้องเห็นแวบๆนะครับเนี่ย วันนี้ เฮาสิมาเว้าเรื่องสมุนไพรพี่น้องอาจจะเคยเห็นนะครับสมุน สมุนไพรไทย คู่กับคนไทยตลอดกาลนี่นี่ไปถุงเสียน <laughs> เบิ่งซอยเนี่ยเถาะพี่น้องเอ๋ย นี่ครับ นี่สมุนไพรไทยคู่กับคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบรำโบราณนะครับ นะ บางคนแต่แต่สมัยก่อนนะครับนี่คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ ใบกระท่อมนะครับนี่คือใบกระท่อม บ่มันใบเอ็น อันนี้ใบกระท่อมนะพี่น้องกระท่อมก้านแดงนะครับนี่ ใบบักแง่รด บ่มันใบต้นยางหน้าได้นี่ใบกระท่อมนะครับนี่ มันงามนะครับมันเลยใบใหญ่ <laughs> ถือปุ๋ยคือใดบุ <laughs> นะครับนี่คือใบกระท่อมนะพี่น้อง นี่ครับใบกระท่อม สมัยเก่าสมัยก่อน เอ่อเขาเรียกว่าเป็น สมุนไพรคล้ายๆกับต้นซ่าได้ถือว่าผิดกฎหมายตั้งแต่สมัยตะกี้นะครับแต่ทุกวันนี้ เขาทำให้ถูกกฎหมายแล้วนะครับโอ้ฟ้าเหลี่ยมพี่น้อง ฟ้าฝนช่วงฝนลิ่นๆ สมัยนี้ถือกฎหมายแล้วพี่น้องนี่ใบบางไงเลยนี่ ใบกระท่อมนะครับ กระท่อมที่พี่น้อง เฮารู้จักนี่นะแต่สมัยตะกี้บ่ว่าสมัยตะกี้และสมัยเดี๋ยวนี้ก็คือกันนะครับ อ่าส่วนมาก อ่าคนขับรถเนาะ ขับรถล่อง โดยเฉพาะคนขับรถล่อง ขับรถ เดินทางไกลนะครับ ส่วนมากเพิ่นสิยำใบนี้เด้ ส่วนมากเขาสิยำนี่หลายคนอาจสิสงสัยว่าอ๋อเพิ่นคืออั่น ขับแล้วได้ทนได้นานแท้บ่หลับบ่นอนสูบยาบ้าบ่ว่าซั่น บ่แม่นเด้อพี่น้องบ่แม่นนะครับ คันเสพถ้าเสพยาขับรถนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ ด่านตรวจเยอะนะครับ ด่านตำรวจตรวจเยี่ยวตรวจยาเสพติดนะครับ หลายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วส่วนมากคนขับรถล่องรถพ่วงรถหยังต่างๆนี่ เพิ่นสิยำใบนี่ครับ ยำใบกระท่อม มันสิเฮ็ดให้ มันสิเฮ็ดให้บ่อยากนอนนะครับ มันสิเฮ็ดให้บ่อยากนอน ไม่ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับสรรพคุณหลายอย่างหลายแนวนะครับ ใบเดียวนี่ อืมต้นเดียวนี่ บ่ว่าสิเป็นรักษา ใบกระท่อมนะครับสรรพคุณนะครับ หลายอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นการ รักษา การติดเชื้อ อ่าการติดเชื้อในลำไส้นะครับสามารถ เอาไปต้มกินได้นะครับรักษาโรค การติดเชื้อในลำไส้นะครับ หรือว่าบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ นี่ บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้ดีนะครับนี่บ่ว่าสิเป็นกินดิบ ยำกินเลยนี่ อืม ยำกินดิบก็ได้หรือว่าเฮ้ยไปต้มกินก็ได้นะครับ หรือว่า บำรุงร่างกายนะครับซอยให้นี่แหละตัวสำคัญบำรุงร่างกาย ซอยให้เฮ็ดงานบ่เมื่อย บ่อยากนอนนะครับ ก็ซั่นสิเป็น ก็ซั่นเขาสิเอิ้นว่าเป็นสารเสพติดบ่ ตะกี้ แต่มันไม่ร้ายแรงเหมือนกับยาบ้านะครับ มันสิเฮ็ดให้กระตุ้น เขาเอิ้นหยังล่ะ กระตุ้นร่างกายนะครับ เพื่อให้บ่อยากนอนบ่ให้เมื่อยบ่ให้ล้านะครับนี่ แก้การปวดเมื่อย นะครับแก้ปวด แก้ปวดเมื่อยนะครับ ปวดเมื่อยได้ดีกว่ามอร์ฟีนนะครับนี่ ผู้ใดเจ็บขาปวดขาปวดแข้งเจ็บคิงนะครับ เจ็บตามกระดูกกระเดี่ยวนะครับสามารถ เอาไปต้มกินก็ได้นะครับ สำหรับ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ แก้ปวดแขวปวดฟันนี่ ปวดฟันสามารถเคี้ยวกินได้เลยนะครับนี่กินสดๆเลยพี่น้องนี่ปิดมาจากต้นกินสดๆ ปวดแขวจะบรรเทาได้ดีนะครับ แล้วก็แก้ไอนะครับ แก้ไอ แก้ไอรักษาแผลในปากปากเปียปากหยังข้างในนี่ รักษาได้นะครับสมัยก่อนนี่บ่มียาเพิ่นก็ใส่ใบนี่นะครับ ลดอาการ ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับพี่น้องนี่ หรือว่า หรือว่าทดแทนนะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ สำหรับการ ติดยา คนติดยาบ้านี่ ผู้ที่เอาไปบำบัดนี่ คนที่ติดยาบ้าแล้วเอา โดนเอาไปบำบัดนี่ บ้านเฮาเอิ้นลงแดงนี่สิลงแดงนี่ คือสิให้เซาจุดปุด คือคนติดยานะคือคนติดเหล้าติดยานี่พี่น้องเสียเซาจุดปุดเขาเอิ้นลงแดง นะครับสีอาการกระวนกระวายหนาวสั่นอาจสิช็อกตายก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ให้เอาใบกระท่อมนี่ ไปกิน นะครับไปกิน ไปกิน แล้วมันจะอาการผลข้างเคียงจากที่หนาวสั่นสิช็อก มันสิบ่ช็อกนะครับเพราะว่าอันนี้มันก็คล้ายๆยาบ้า ชนิดหนึ่ง แต่ว่ามันไม่รุนแรงถึงให้ทำให้เสียประสาทได้นะครับเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้สดชื่นเฮ็ดให้ เอ่อ มีกำลังวังชาเฮ็ดงานบ่เมื่อยบ่ล้านะครับคล้ายๆกัน ยาบ้าคือกันสังเกตผู้ใดเสพยาบ้านะครับเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกบ่เมื่อยบ่หลับบ่นอน นะครับพอแต่ยาลงเมียบเอเลียด <laughs> นะครับ อันนี้อันนี้คือกันนะครับเฮ็ด อ่ามีผลคล้ายๆกันคือ เฮ็ดให้บ่เมื่อยบ่ล้านะครับ แล้วก็บ่อยากนอนคือกันนะครับ แต่ มันสิบ่ไปกดประสาทให้เสียประสาทให้เป็นบ้าได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าคนที่ออกออกยาบ้าเนี่ยเอาไปบำบัด คันเซาจุดปูดเลยอาจสิช็อกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ไปกิน วิธีกินนะครับวิธีกินมีหลายรูปแบบนะครับ วิธีกินมีหลายรูปแบบเช่น ปิดไม้ยำกินสดๆนี่ก็ได้นะ กินสดๆก็ได้ แต่ว่า มันสิออกรสชาติฝาดๆจักหน่อย มานี่ ถ้า อยากให้มีส่วนผสม คือเราไปต้มเด้อพี่น้อง เอาไปต้ม เอาไปต้ม สิมีบอกสูตรการต้ม หนึ่ง ใบกระท่อมนะครับ ใบกระท่อมหนึ่งใบเออใบกระท่อมสองใบก็ได้นะครับ ส่วนมากเราสิเป็นใบสองใบก็ได้นะครับแล้วแต่มัก สองใบ ตะไคร้ ตะไคร้สองหัว ตะไคร้ต้มไก่เฮานี่ สองหัว แล้วก็อ้อย อ้อยแดงนะครับอ้อยแดงอ้อยดำที่มันเป็นที่เป็นอ้อยยา อ้อยแดงนะครับ หนึ่งท่อนเฮากับมาพา เอามาขอหนึ่งนะพี่น้องอ้อยอ้อยขอหนึ่งนะ มาพา พาให้เป็นซี่ พาลงให้เป็นซี่ซี่ซี่แฉกนะ แล้วก็มาต้ม ต้ม แล้วก็มาดื่มวันละ เช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้ว นะครับ ระบบไหลเวียนไหลเวียนของเลือด ระบบไหลเวียนของเลือดนี่สิดีนะครับ กระปี้กระเป๋า นะครับ เฮ็ดงานบ่เมื่อย นะครับ ระบบสูบฉีดของเลือดนี่สิดีนะครับ แล้วก็สามารถ ล้างไขมันในเส้นเลือด ได้ดีนะครับสำหรับส่วนผสมอันนี้ให้พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดไปกินไปทานลองเบิ่งนะครับมันถูกกฎหมายแล้วสามารถกินได้นะครับ ใบกระท่อม ก้านแดง นะครับ หรือว่าก้านแดงก้านบ่แดงก็ได้คือเก่านะครับใบกระท่อม นี่คือ อ่าสูตรโบราณนะครับ สูตรโบราณนะครับ สรรพคุณมากมายนะครับสำหรับใบกระท่อม แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับเฮ็ดให้สดชื่น แก้ปวดแขว แก้รักษาการติดเชื้อในลำไส้นะครับ โอ้หลายอย่างหลายแนว แก้บาดแผลในปาก ปากโป้งปากอันห้อนในนี่สามารถแก้ได้นะครับ พี่น้องลองเอาฟังแล้วเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งนะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับสมุนไพรบ้านๆช่วงนี้หาง่ายนะครับ แต่ก่อนหายากมากนะครับ แต่ตอนนี้ถูกกฎหมายแล้วหาง่ายมากนะครับซ้ำกันกับซ่าซ่าก็หาง่าย ใบกระท่อมก็หาง่ายนะครับ เพราะว่าเขาทำให้ถูกกฎหมายแล้วนะครับ พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับสามอย่างครับ อ้อยแดงนะครับ ใบกระท่อม ตะไคร้สองสองหัว ใบกระท่อมสองใบ อ้อยแดงหนึ่งท่อน พา แล้วก็ไปต้มกินนะครับ ลองเบิ่งพี่น้องเอาไปต้มกิน มันสิกระปรี้กระเปร่า ชุ่มชื้นนะครับ พี่น้องลองเอาไปกินเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้กันแล้วกันนะครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลองเบิ่งอย่าฝ่าวเสียคันบ่ทันได้ลองนะครับอย่าฝ่าวเสียคันบ่ทันได้ลอง เพราะฉะนั้นต้องลองซะก่อนนะครับ ลองซะก่อนนะครับ เบิ่งแล้วไปเฮ็ดไปกินลองเบิ่งนะครับมื้อนี้ผมก็ต้มกินเด้อพี่น้องนี่เนาะเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้กันแล้วกันนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนลำลำรวยๆสุขุสุขคนฝนตกฟ้าฮ้อง โอ้เป็นตาย้านคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้กันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ